อย่างแม่แกงขี้เด่ใส่ขวดนะคะ นั่นปลาทูสามตัวอย่างเดียวก็ได้คน นี่ขี้เด่นะคะ อย่างแม่ต้ม ต้มแล้วเอาไปกรองไม่เหลือได้แล้วนะคะ เดี๋ยวอย่างแม่เอาไปกรองเลย ปิดแก๊สนะจ๊ะเอาไปกรองเลย อ่ะ อีแมวใส่เครื่องแกงเรียบร้อยแล้วนะคะ ติดแก๊ส อืม ติดแก๊ส ใส่มะนาวหนึ่งลูก วันนี้มีแต่ลูกเกลือกับถั่วฝักยาวนะคะ เอาเดือดแล้วนะจ๊ะ ปลาก็เสร็จแล้วแหละกวนลูกเกลือกูเหมือนปี
ยังยังไงเดียว
ต้องอันนั้นนะเป่ากันนะ ทำไม่เป็นแต่อาดิตำเต้า
ไม่ได้กันเลย
แต่แหลกว่านะ
แต่วันนี้ก็ขึ้น มาเลยนี่
เอาตัวฝักยาวนะคะ อืม
เอาใส่นกก้ม ใส่นก
พี่เจ้าลืมเจอหัวมันมาวันนี้ นี่กี่เดนะคะลูกดี เสียดายไม่มีหัวมัน เดี๋ยวแมวใส่ปลาเลยนะคะสามตัว โอ้ยมีกลางอยู่แล้ว อืม โอ้น้องเมย์อ้อยนี่ไงได้แล้วปลา <coughs> เอาเดี๋ยวเดือดก็ได้เลยนะคะ รอเดือดอย่างเดียวใบมะกรูดอยู่ไหนจ้า
ตุ่มไหนนี่ แมวในกลางไหนตุ้มเนี่ย
ใบมะกรูด
เออตุ่มไหน
เดี๋ยวอีนึ่งปลาตับทิมนะคะนึ่งซีอิ๊ว รอเดือดอย่างเดียวนะจ๊ะ โอ้โห น่ากินมากเลย หอมมาก เอาเสร็จแล้วนะคะ แกงขี้เด่ ตัวเดียวใหญ่แมวปัด ไก่ปัดกิ้งนะคะ อร่อยมากเลยจ้า แกง เสียดายไม่มีหัวมัน แมวทำไก่ปัดกิ้งนะคะ เอาหัวเทียม เอาหัวหอม เอาหัวเทียม เดี๋ยวให้กระเทียมหอมก่อน เอาใส่ไก่ลงไป อ๋อ ไก่เด็ดหอม เอ๊ะ แต่ดูนู่ ขิง ลงไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขิงเนี่ยแมวไว้ใส่นึ่งปลาสักนิด อ่า ไก่ผัดขิง น้ำมันหอย ฝาเขียว น้ำตาลทราย ชูรสนิดหน่อย น้ำปลานิด เดี๋ยวแม่เติมน้ำสักนิดนะคะ น้ำปลาอีกนิด อ้าว หอมใหญ่นะคะพริก แล้วก็ต้นหอมอืมเสร็จ ขิงเดี๋ยวยายแมวไว้ทำไมนู่ เอาเสร็จแล้วนะจ๊ะไก่ผัดขิงจ้า แกงกินร่อยมากพี่น้องเอ้ยปันนี้เลย เสียดายแต่ว่าอย่าแม่เว้นก็กล้าหลกตอนะคะแต่ไม่ได้เรียกก็ กินร่อยเนาะลูกตอ อร่อยมากจ้า